สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสาร ติดตามทุกเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กับ What Happened CMRU โดยทีมงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รับสมัครนายกสโมสรนักศึกษาคณะทุกคณะ และวิทยาลัยภาคปกติ ประจำปีการศึกษา 2557 ค่ะ ด้วยนายกสโมสรนักศึกษาคณะ ทุกคณะ วิทยาลัย ภาคปกติ ประจำปีการศึกษา 2556 จะหมดวาระการดำรงตำแหน่งลงในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2557 อาศัยอำนาจตามข้อบังคับมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ว่าด้วยกิจกรรมนักศึกษา พุทธศักราช 2554 หมวดที่ 6 สโมสรนักศึกษาข้อ 47 และข้อ 51 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ จึงมีกำหนดการรับสมัครนายกสโมสรนักศึกษาคณะ วิทยาลัย ภาคปกติ ประจำปีการศึกษา 2557 ดังนี้ ผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งต้องมีคุณสมบัติดังนี้ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 ขึ้นไป สังกัดคณะหรือวิทยาลัยนั้นๆ โดยจะต้องลงทะเบียนเรียนในภาคการศึกษาที่กำหนดให้มีการเลือกตั้ง มีผลการศึกษาเฉลี่ยสะสมไม่ต่ำกว่า 2.00 และศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยมาแล้วไม่เกิน 4 ปี ทั้งนี้ต้องไม่อยู่ในระหว่างถูกลงโทษทางวินัยนักศึกษา หรือหากเคยถูกลงโทษทางวินัย ต้องพ้นโทษมาแล้วไม่ต่ำกว่า 1 ปี โดยนับถึงวันสุดท้ายของการรับสมัคร หลักฐานการสมัครประกอบด้วย หลักฐานแสดงผลการเรียน สำเนาใบลงทะเบียนเรียนของภาคเรียนที่ลงสมัคร สำเนาบัตรประจำตัวนักศึกษา สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนอย่างละ 1 ฉบับ รูปถ่ายเครื่องแบบนักศึกษาขนาด 1 นิ้วจำนวน 2 ใบ ถ่ายไม่เกิน 6 เดือน กำหนดรับสมัครให้เป็นไปตามที่คณบดีและคณะ หรือผู้อำนวยการวิทยาลัยเป็นผู้กำหนด จับสลากหมายเลขผู้สมัครพร้อมประกาศรายชื่อ ให้เป็นไปตามที่คณบดีแต่ละคณะ หรือผู้อำนวยการวิทยาลัยเป็นผู้กำหนด กำหนดการหาเสียงให้เป็นไปตามที่คณบดีแต่ละคณะ หรือผู้อำนวยการวิทยาลัยเป็นผู้กำหนด กำหนดการเลือกตั้งให้เป็นไปตามที่คณบดีแต่ละคณะ หรือผู้อำนวยการวิทยาลัยเป็นผู้กำหนด ทั้งนี้ต้องไม่เกินวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2557 ผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งเป็นนักศึกษาในคณะหรือวิทยาลัยนั้นๆ จะต้องมีสภาพเป็นนักศึกษาในภาคการศึกษาที่กำหนดให้มีการเลือกตั้ง และแสดงบัตรประจำตัวนักศึกษาที่ไม่หมดอายุเท่านั้น การนับคะแนนให้เป็นไปตามที่คณบดีแต่ละคณะ หรือผู้อำนวยการวิทยาลัยเป็นผู้กำหนด ประกาศผลการเลือกตั้งให้เป็นไปตามที่คณบดีแต่ละคณะ หรือผู้อำนวยการวิทยาลัยเป็นผู้กำหนด สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลกิจกรรม สามารถส่งรายละเอียดหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ งานประชาสัมพันธ์กองกลาง สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ โทรศัพท์ 053-885-397 ค่ะ หมดเวลาของ What Happened CMRU ลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า What Happened CMRU ที่ youtube.com นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ